นะครับแต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมนี้ไปสัมผัสลีลาการร้องเพลงและการเต้นของเขานะครับ แต่ขอบอกนะครับสาวเปรี้ยวไม่ได้มาคนเดียวนะครับ พาอีกหนึ่งสาวมาด้วย สาวคนนี้นี่เป็นสาวเจ้าเหนือนะครับผม แต่เป็นสาวเจ้าเหนือที่ทันสมัย แถมนิสัยอินเตอร์ มีกลิ่นอายของฝรั่งเศสเล็กๆนะครับผม แล้วมาในมาดของพังร็อก oh my god ฟังแล้วเป็นอย่างไรนั้นต้องไปชมกันเลยครับ
ไม่รู้เป็นอะไรคล้ายๆมันเปลี่ยนไป มองไปที่ไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้งจนมันก็ดูแปลกไปหัวเราะได้จนสุดทางเราฉันสดใส
ทำสั้นๆหน่อยลูก
ทั้งวัน
ยิ้มหน่อย
ฉันนั้นผู้คนมากมายไม่รู้ว่าใครต่อใครถึงซ้ายถึงขวาไม่กันลากันจากนั้นรู้ไหมว่ามันสุขใจรู้ไหมที่เธอบอกกันฉันอารมณ์ดี ว่า อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ตัวกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ
ไม่งั้นต้องตะโกนแข่งกับดนตรี
รักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไปฉันขอกับพี่สักวันให้ฉันได้ทำอย่างเธอให้ฉันได้ร้องข้ามไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะว่ามันสุขใจฉันก็ร้องมันออกมาฉันสบายใจ
ดีค่ะนี่ค่ะ
ว่า
ไม่ไหวค่ะไม่ไหวเดี๋ยวก่อนอ่ะใจเย็นวันนี้มันแหบใช่ไหม
I อายจะอู้อายจะอู้จะได้บ่ออก ก็บ่ได้ห่วงทวงอายยังวุ่นวายเป็นแค่เพียงเสียดายข้ากลัวอายโดนหลอก เปิ้นคิดกับอายจะได้ก็บ่บอกเป็นใจอีแล้วอายจะไว้ใจได้กา
อ่า
ฉันแกก็ต้องเริ่มเดินละ
ก่อนไม่คือมันเริ่มโซโล่ใช่ไหมก็ชาลาลาดัมตึ
ฉัน เออ เออใช่ลืมไปเพราะนี่มันเป็นพีคแรกนี่หว่าเออเนาะ
ใช่ก็คือแบบ แล้วนี้เขาก็จะเริ่มไปละอยากชื่อ
จะร้อ
ตอนจ๋าดำคืออย่างนี้หรือว่า
ง เออ
ครึ่งหนึ่งของจ๋าดำตรงนี้แล้วครึ่งหนึ่งจ๋าดำคือมันมีสองสองสองชุดใช่ไหม
อะไรวะ ก็ได้จะร้องดัง
อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมาย
กันว่ารักมากมาย
ฉัน
ฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆให้ฉันมันดีใจที่เธอมาบอกกันอยากจะก็ลงไป
แล้วก็เริ่มเลยมา
ขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปแป๊บนึงให้มัน
ตรงนี้เหรอ
คุณผู้ชมครับอีกสองวันนะครับก็จะถึงวันตัดสินชะตาของน้องๆนักล่าฝันของเรากันแล้วต้องมีหนึ่งนักล่าฝันนะครับที่ต้องออกจากบ้าน Academy ของเราแห่งนี้ไปครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกสองหนุ่มแล้วกันจะได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรก่อนที่คุณผู้ชมจะต้องตัดสินใจกันนะครับก็คือหนุ่มมิวและหนุ่มว่านมาดูกันครับว่าเขาสองคนนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ไหนลองเล่าเรื่องให้ครูฟังหน่อยซิที่เราไปสร้างมาเกิดอะไรขึ้น
ก็ คือมี ในเมือง หนาวเมืองหนึ่งอะครับ
อืมอ่ะทุกคนฟังนะ
ในในโลกเนี้ยครับก็คือ
อ่า
มีเมืองหนาวอยู่เมืองหนึ่งแล้วก็ มีผู้ชายที่ทำงานแบบเป็นเป็นเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาเนี่ยครับ
อืม
ที่ไม่มีอะไร
อืม
เป็นคนที่ ไม่มีอะไรนอกจากการที่จะได้รักผู้หญิงรักผู้หญิงคนนี้ คนนี้ครับแล้วก็
อ่ะฮะ
ทุกๆครั้งผู้หญิงนี้ผู้หญิงคนนี้เขาจะเป็นพนักงานขายดอกไม้
เป็นพนักงาน
ขายดอกไม้ครับ
ขายดอกไม้อ่า
ที่อยู่ข้างล่างที่อยู่ข้างล่างออฟฟิศที่เวลาเขาทำงานทุกครั้งที่เขาทำงานเขาก็จะเห็นมองผ่านกระจกแล้วก็เห็นผู้หญิงคนนั้นจัดดอกไม้อยู่อะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
วันที่เขาตอนเช้าเขาขึ้นมาทำงานแล้วเขาก็ นั่งเขียนไดอารี่ ที่จะบอกว่าเขารักเขารักผู้หญิงคนนี้มากนะคือว่าจะส่งให้ผู้หญิงคนนี้นะแต่ว่า มัน พอดีเขาเหลือบไปเห็นในร้าน คือมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่กับผู้หญิงคนนี้แล้วก็ มีความสุขครับคือว่าจับมือกันแล้วก็จัดดอกไม้
อืม
ด้วยกันนี้แล้วก็เดินออกไป เราก็หวังว่าสักวัน สักวัน เขาจะเห็น เห็นเราเป็น เป็นที่พึ่งและเห็นเราเป็นทุกอย่างของเขาเหมือนกับที่เขา เขาเห็นคนเขา เหมือนกับที่เขาสนใจ คนอื่นมากกว่าอะไรเงี้ย
ก็คือว่าเขาผู้ชายคนนี้ครับ เขาเขากำลัง คลางแคลง ในใจอยู่ว่าทำไมทำไม ผู้หญิงแฟนเขาเนี่ยครับถึงถึง เหมือนแบบเปลี่ยนไป ภาวนาไว้ว่าไม่ใช่ เดินผ่านไป แต่ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างหน้าก็คุยกันคุย ตัดสินใจครับ ก็ที่เตรียมไว้ว่าที่คิดไว้ว่าจะจะถามเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงห่างกันไปก็เปลี่ยน เปลี่ยนใจครับ เดินเข้าไปในร้านก็ เออก็เลิกกันแล้วกันนะเพราะว่าทำอย่างเงี้ย เราไม่ถามอะไรแล้วเราเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอเป็นอย่างนี้เพราะว่า นี่ไงก็เห็นอยู่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วแหละ
คราวนี้ พอเราพูดงั้นกับผู้หญิงปุ๊บแฟนเราทำไงอ่ะ
ก็พยายามจะ
ดูเขาแคร์ป่ะดูเขาแบบ
ก็ คง คงแบบ จะจะบอกว่าไม่มีอะไรครับแต่ว่าอย่าพูดเลยดีกว่ามันไม่
เขาแคร์ผู้ชายข้างๆเขาไหม
ก็นิดหน่อย
คือดูช่างใจแล้วเขาเลือกใครอ่ะ
เขาเขายัง เขายังกักกักอะครับ เหมือนเหมือนแบบเขากำลังระดับสองกับคนนี้ใช่ไหมครับ คือถ้ามันปึ๊บอีกนิดนึงอ่ะเขาไปแล้ว
บอกแล้วเดินมาเลยป่ะหมายถึงว่าบอกแล้ว
บอกแล้วก็ก็พอบอกเสร็จเออเลิกกันแล้วกันนะอย่าแบบอย่ามาทำนิสัยอย่างนี้เลยแล้วก็แล้วก็เดินเลยจบ
เราก็ได้ทำความรู้จักกับสองหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มากก็น้อยนะครับคุณผู้ชมต่อไปครับเป็นช่วงที่เรียกว่าฟังแล้วน่าประทับใจนะครับกับช่วงนักล่าฝันรุ่นใหม่ใส่ใจพุทธศาสนาครับ
จริงๆแล้วอยากให้รีบเข้านอนแล้วก็ได้ยินว่า ครูเป็ดบอกว่า ให้สวดมนต์สักนิดก็ดีใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เนาะ
ก็คือมีบ้านต้องสวดมนต์
เออ
ชินบัญชร
โอ้โหแล้วกว่าจะได้นอน <laughs> แต่ก็ดีจ้ะดีแล้วแหละนะฮะ
ว่าจะเอาที่ลูกตาลแล้ว ลูกตาลจำได้
ตันมีตันมีตันมีสมุดสวดมนต์อีกเล่มหนึ่งเดี๋ยว
ชยาสนากตาพุทธาเชตมัง
เชตวามารังสวาหนัง
ละสัง
จตุจาสัง
ไม่ใช่
ลาสภาใช่ป่ะ
เลยงงยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกดาทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนเดี๋ยววันนี้ท่องให้ฟังทั้งหมดแล้วกัน
ไม่ใช่
เดี๋ยวว่าทำไงเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้ท่องเสียงดัง
ฟังจบนี่สงสัยเช้า
ยี่สิบ
ตันเป็นคนตันเป็นคน
ยี่สิบบทเอง
สวดเร็วค่ะครูดู
แต่สวดกี่ครั้งนะเก้า
ไม่ไม่ ตอนนี้ตอนนี้ลดเหลือแค่ครั้งเดียว
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ นอกจากวันนี้จะเป็นวันอาสาฬหบูชาแล้ว ยังเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องมิวด้วยล่ะครับคุณผู้ชม น้องๆนะครับเขาเลยตื่นกันแต่เช้าครับ ไปทำบุญตักบาตรกันครับ
วันนี้เนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้ใครก่อนนอนใครสวดมนต์บ้างครับ โอ้เยี่ยมมากเลย ครูเป็ดบอกใช่ไหมว่าวันนี้เป็นวันสำคัญทางศาสนา นะครับ เป็นวันอะไรครับ
อาสาฬหะ
เมื่อวานนี้ครูให้ทุกคนได้ตื่นสายครึ่งชั่วโมง วันนี้เราตื่นเร็วครับ ต้องขอโทษด้วย แต่อยากให้ทุกคนมีโอกาสทำสิ่งดีๆนะครับ เราจะตักบาตรกัน
เย้
เยี่ยมเลย
ตามมาครับนะครับและให้ผู้หญิงนะครับเป็นคน ตักบาตรเราช่วยกัน เลือก ได้เลยครับ มีหนึ่งสองอันนี้ของครูนะ แล้วเราเรียงเป็นแถวไว้ครับ นะครับ หัวแถวอยู่ทางด้านนี้ มาเลยครับอ่า ต่อด้วย กับ กับข้าว
มิวมิว
กับข้าวครับ
สุขิตาโหหิ สหสเพหิยาติหิเตอัตถรธาสุขิตาวิโรธาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสเพหิยาติหิภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับทำให้น้องมิวของเราเนี่ยเกิดอาการประทับใจครับ มีความคิดบรรเจิดครับ จะบรรเจิดอย่างไรทางไหนนั้นต้องไปชมกันครับ
เวลาเราทำอะไรนานอย่างเงี้ยมันก็จะลืมเป้าหมาย แต่ว่าพอได้มาทำอย่างนี้มันรู้สึก มันรู้สึกว่ามันดึงตัวเองกลับมา ที่เดิม ที่ที่ดีที่สุด ก็เลยรู้สึกดีครับ
ทำให้นึกได้ว่าจริงๆเราทำอะไรอยู่ แสดงว่านี่หลายคนลืมเป้าหมายไปแล้วนะ เชื่อว่าอย่างนั้น ดีเมื่อกี้มิวคุยกับครูนิดหนึ่งว่าการที่ ได้ทำอะไรสงบสงบเมื่อเช้านี่ทำให้ นึกอะไรได้
ทำให้นึกได้ว่า
วันนี้วันเกิด
เรามีจุดประสงค์ที่เราต้องมาที่นี่ กัน มีจุดประสงค์ที่แข็งแรงมี เรามี เรามีจุดมุ่งหมายที่เราต้องไปให้ถึงครับ ซึ่งบาง สองวันแรกเราอาจจะลืมอาจจะ แต่ว่าลืมตัวไปบ้างอะไรเงี้ยฮะ ก็คือมันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆในแต่ละวัน เพราะนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ เราได้มาทำบุญเพื่อที่เราจะได้ มีสติและนึกถึงจุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้ อีกครั้งหนึ่ง ได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
แม่งานนี้เรียกได้ว่าได้ทั้งสติสมาธิปัญญาเรียกว่าบรรเจิดเกิดพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชมเอาละครับและแล้วก็มาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับกับช่วง True Voice วันนี้เราจะมาฟังเปียโนเพราะๆนะครับของน้องมิวและน้องพาดครับ
นั้นเดินผ่าน ตัวเธอเองทุกครั้งมีอาการให้ฉัน ไว้ใจเธอได้ไหม กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอก ว่าเรารักกัน ได้ไหม
ว่าเวลาของเราในวันนี้ก็หมดลงซะแล้วนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับแต่ก่อนอื่นครับเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้น่ารักของเราทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนโครงการหมู่บ้านสารินซิตี้เครื่องไฟฟ้าชาร์ปเครื่องดื่มเป๊ปซี่ยำยำจัมโบ้แชมพูและครีมนวดผมแพนทีนครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมพรุ่งนี้กลับมาให้กำลังใจนักล่าฝันของเรากันใหม่นะครับสวัสดีครับผม